แท้นี่ โอ้ย เออพวกแตกไปแล้ว เอ้าเอ้าลมแท้ ได้อยู่บ่นี่ฮะ ว้าว ทำไมมันจะปีนมา มันเอียงอะไรได้ มาเด้อมาเด้อ
เกี่ยวเข่าเมื่อยๆมันต้องมีกินแน่แล
มาเด้อกิน้น้ำเย็นก่อน
ว
กระแลมเปื่อยปะเหลือแต่ขนมปังมันนะ <laughs> อย่าถึงกับขันไอ้ขายข้าวหมากถิ่มทันที
มา ยายให้
ยายเคี่ยวหมากเพิ่นย่านบ่ทันกระแลมเพิ่นก็เลยคายถิ่มเลยบัดนี้
มาทั้งอยากขึ้นทั้งอยากกินบัดโอ้ยเนาะ เพิ่บ เอาย่องเลยเนาะ
เดี๋ยวมันเปื่อยแล้ว
มื้อนี้กะ จอดวิโก้คอสั่นไว้หั่นมาเอาวิโก้คอยาวไปต่อ ขึ้นไปหน้าเนาะเกี่ยวเข้ามื้อนี้โอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ
กินพร้อมไปพร้อมมา
เอา
ต้องจับบ่
ฮะ เบิ่งก่อนยันมัน นี่ได้ดอก เพราะว่าข้างรถขึ้นไปบ่ฮอดพี่น้องเนาะ ข้างรถขึ้นไปบ่ฮอดพุทธ
มีใหญ่เบิ่งทางนำกันมันเป็นอะไร
คนงานจมอยากกินข้าวเช้าคือพอเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องเนาะเพิ่นมาแต่6 โมง 7 โมงพุ่น เพราะว่าพกถ้าว่าคืออยู่ใกล้หน้าใกล้หนังน้ำนี่บ่ต้ากะบ่ได้กินโอกินปุ้ยหรอกเนาะเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องจำข้าวเช้านั่นแต่ว่า มันบัดเฮ็ดให้เพิ่นบ่ทันพี่น้องเนาะก็เลยเลี้ยงแต่ข้าวเที่ยง แต่ว่าหิวข้าวเพิ่นก็ได้เพิ่นก็บ่ได้เตรียมการมาเด้เนาะเพิ่นก็บ่ได้เตรียมการมาว่ากินข้าวเช้าข้าวหยังซี่นะ มันบ่คือ8 โมง 9 โมงเพิ่นจังลงเด้นี่เพิ่นมาให้แต่เด็กซี่นะ เอาจังไดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะบ่แม่นเห็นแต่ค่านี่บ่ เออเนาะจับกล้องก็ได้กินอย่างเดียว มื้อนี้ก็ทาง ไอ้หนวดเพิ่นคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ ซอยจ้างให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าคือปกติถ้าว่าบ่จ้าถ้าว่าบ่ต้าจ้างเองนั่นจ้างแต่มื้อเดียวเท่าว่านนี่แล้วซั่นเนาะแต่ว่าพอดีอ้ายเพิ่น ซอยจ้างให้มื้อนี้เนาะไปพี่น้องเอ้ยไปรุ่นเบิ่งนำกันเนาะสิได้จักคนมื้อนี้
นั่งกับดีเนาะพี่น้องเบิ่งทาง โหดยังไง
ครับ
โค้งโค้งโค้งยังขอบ
แพ้ทางกันเนาะทางไหนก็ได้เฮ้ย ทางกัน
ทางไปหน้านี่ค่ะ โค้ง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 อ่ะ อุ้ยลมแท้ ยับ ยับ เออ อู้ อ้าเกลียดหลายแท้ อู้ เออลืมเอาสาดมานำเนาะ
ฮะ
ลืมเอาสาดหญ้ามานำล่ะ
แท้จริงมันก็ ลงมานั่นน่ะก็ง่ายกว่าพี่น้องเนาะแต่ว่ามาบ่ได้
ว้าย เอียงแท้
นี่น่ะใส่ขาวขาวพี่น้องเนาะมากมา แง้มเบิ่งอ้วนอยู่ หน้าเขา มาคุยเพิ่นน่ะใส่ขาวขาว มาก อยู่ เริ่มมาแล้ว นี่ก็เอาเกี่ยวแล้วนี่ก็คือเพิ่นมัดทาง เนาะ พี่น้องครับ
เอ้ยดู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  แตกไปแล้วกระติกข่อย แม่เนี่ย โอ้ย โลกแห้งแท้ดิ โอ้ย เออลมแตกไปแล้ว เอ้าเอ้าลมแท้ได้อยู่บ่นี่ฮะ ว้า มันจะปีนบ่ มันเอียงอะไรได้ ว้าย ยันรถไถปีนก็มาพูดเลยล่ะ รีบน้องพี่น้องเบิ่งทาง ผมก็รอดไปจอดนะ
โอ้เสียลายเลย
เขียดนะ เอาสาดขึ้นไปน้ำเลยค่ะ
เอาอยู่ที่มันดิ
ฮะ
ก่อนดูเขาแล้ว
ไม่ค่ะ ยืมสาดแน่ จ้าเอ ไปเถ่ากับร้านเช้าเพิ่น เกือบรถปีนบอกว่าจอดเอาสาดก่อน บ่มีสาดปูนี่
แล้วเพิ่นก็อยากนั่งกันแล้ว
เอามันรถไทยนะไผนั่งนั่นน่ะ ก็กินพุ่นแล้วมากินจังบ่อนน่ะไกลแท้ ถือเครื่องลงพุ่นไปสิโค้งขึ้นมาพี่บ่ซะ เมื่อวานก็ยังนั่งกินในอันเดินนะ
เริ่มแผนแล้วพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวปั่นเข้าแล้วจะเอาเครื่องมาจูดเนาะ ตามบอกหน้า กลางคืนมันบ่ล่มแล้วฮอดไฮ่นาพี่น้อง
เขาโตให้ก็ปูสาดเอายังมาแล้ว เปิดวิดบ่อนล่มอันทางนี้มันง่ายเลย แว่นตกนะ ก็จะแม่นรถไถปีน
เออ เฮ็ดเส้นคนคักปานหยังเนาะ หิวข้าว กินได้บ่ ฮะ พอแฮงเนาะ เอ้ย เฮ็ดนำบ่ทัน ทำตอนเช้าแล้วอยู่
กับบ้านเฮาบ่ได้เคยเลี้ยงข้าวตอนเช้า เฮาก็บ่จักกันแม่เนาะ
ทำตอนเช้านี่ยอม ยอมตอนเช้านะ
คันจ้าง 100,000 นะ เลี้ยงอยู่สองสามคาบนะ
เออ
เฮาไปรับจ้างใช่บ่ บ่เคยเลี้ยงข้าวตอนเช้าพุ่นเนาะ
ຖື ປາໂທ້ ໂອ້ ເພິ່ນຖືແນວກິນມານຳເນາະ. ໂອ້ ຖືໄປໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ. ມີແຕ່ຖືໄປນີ້ແຫຼະ. ເອີ້ນເພິ່ນມານີ້ກໍພໍດີແລ້ວ ຈ້ອຍຈຸ້ຍເລີຍນີ້. ເອົາ ພໍ່ກິນ ພໍ່ວ່າຈັບກ້ອງທີດຽວ ຂ້ອຍຊິອຸ້ມໄປເອງກໍໄດ້ດອກ. ໄດ້ຢູ່ດອກ ບໍ່ຢ້ານຊ່ຳນີ້.
ເອົາໄປ.
ໄວ້ຕົວໃດເຮົາຊິເອົາໄວ້ ໝາກຫຸ່ງຫ້ວຍເຮົາ ນ້ຳແຂງເຮົາກໍເອົາໃສ່ຕິກນຳພ້ອມ. ເອົາໄວ້ຫັ້ນ. ກີ້ອ້າຍເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ເຄັກພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກສາມກ້ອນມາປາດສູ່ກັນກິນ ແຕ່ວ່າຮ້ານເຄັກບໍ່ທັນເປີດ ກໍເລີຍເອົາ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງວະຕົວນີ້ວະ ເຂົ້າໜົມປັງ ມີໄສ້ໄອຕິມພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາໄປແຕ່ເຊົ້າ ເພິ່ນບໍ່ທັນມາ.
ຂະໜາດຫັ້ນນົມລູກສາວຊື້ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້.
ເຢ້ຽມ.
ມັດກ່ອນ ອໍ ງອງໆ ເອົາໄປອີກເມື່ອວານນີ້.
ເອົ້າ ໃຊ້ກະຕິກອັນເຕັງໄວ້ນີ້. ຊັ້ນຂ້ອຍຊິເອົາ ອໍ ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ປືດ.
ໝາມັນປືດ ຄົນລົມມັນບໍ່ປືດດອກ. ຕັ້ງກ່ອນກວ່າ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ.
ນ້ຳບັດເນາະ ນ້ຳນະ ປະໄວ້ຫັ້ນກ່ອນ ເພາະວ່າຢູ່ພີ້ມີຫຼາຍຕຸກແລ້ວ. ຢູ່ພີ້ ນ້ຳຢູ່ພີ້ ນັ້ນເຮົາຖືມາເສີມຊີ້ດອກ. ຈັກຄົນລະນັບເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງ ຄືຈະນອນຕີກັນເດ້ບາດເນາະ. ເພາະວ່າບ່າວຕ້ານັບເອົາແຕ່ 10 ກ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ກໍເຈັດຄົນໜຶ່ງໃສ່ 10 ເຈົ້ານະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ.
ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ
ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ເກົ້າ.
ແມ່ນ 11 ກ້ອນ.
ເອົາ ນີ້ໃສ່ອີກຄົນໜຶ່ງນະ ກ່ຽວເຂົ້າລົ້ມບໍ່?
แห้งหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นกำนี่มันแห้งไว ถ้ากินข้าวหมาก เกี่ยวข้าวล้มคักล้มแน่ มาเด้อ กินกะแลมเด้อ เปื่อยปะได้ เพิ่นได้อมข้าวหมากแล้วไปกินเทื่อนึงติ มันก็เปื่อยไปตั๊ว พักแป๊บ พักแป๊บ มาเด้อ มาเด้อ
เกี่ยวข้าวเมื่อยๆ มันต้องมีกินแน่ๆ
มาเด้อ กินน้ำเย็นก่อน กะแลมเปื่อยปะ เหลือแต่ขนมปังมันได้ <laughs> อย่าถึงกับขั้นไอ้คายข้าวหมากถิ่มทันที
ยายให้
ยายเคี้ยวหมาก เพิ่นย่านบ่ทันกะแลม เพิ่นก็เลยคายถิ่มเลย
แนวบ่ติดก็เฮ็ดให้มันติดเนาะ
เดี๋ยวพักก่อน
ยังเว้าอยู่ โอ้ย ว่า
เรื่องตัดข้าวหมากนะ
ข้าวเช้าว่าหากินเองเด้อ ข้าวเช้านี่เด้อ ว่าเฮ็ดนำบ่ทันว่า
อัดเสียงเมื่อหัวเช้าเด้อ บ่ได้ฮู้เด้อ
เออ
เบิดหนึ่งฮอดข้าวกับกู
บ่ กะบ่ติเจ้า บ่ได้บอก บ่ได้บอก
บอกไว้
เฮานี่บ่จัก
กะบ่ได้คิดว่าสิมาสวยขนาดนี้ดอก แต่ว่าเพื่อเข้าไปตะลุ่มตลาดสวยกว่า
เขาหน้ากูเกี่ยวกูนึงป้ามา
เออ ได้ โอ้ โพดโพเนาะ
มาเด้อ
ยาย
ชอบน้ำเย็น
ยังนะ
อ้าว บ่หวาน บ่หวาน
อ๋อ แม่นอีหลีเด้อเนาะ
รับผิดชอบแล้วจ้ะ
เออ
อันเราเมื่อยมาบ่แฮงแล้วจ้ะ
เออ ไปรับผิดชอบเด้อ โตไผโตมันเด้อ มา เอามาให้เขย เอาเขย เจ้าลงไปเห็นแต่บ่กก ไฮ่กกจำพอนะ
บ่ทันได้ไปไสนะ
โตกลางนั่น ไฮ่ลุ่มกับไฮ่เทิงนั่นโอเค โตกลางนะ ป๊า แบ้ มันบ่ได้ล้มแต่แบ้ พลึกอีหลี ชวนละเขยอบบ่ว่าเนาะ อบกินเที่ยงนะเฮ้ยป่ะ
บ่เลยเอาได้ แต่ได้ลูกมานะ
เฮ้ย ถอกมันเฮ็ดหยังนี่
เอาสิใส่น้ำแข็งถุงนึง มันน้ำจึงเย็น
บ่ มันบ่เย็นบ่
สิใส่เบิด
เนี่ย น้ำเพิ่นก็บริการเองนะ โอ้ย ท่านบ่แห้ง
น้ำเขียวกูบ่กินดอก มันหวานแฮงโพด กินอยู่ตัวนั้น
น้ำเขียวกินมันหวานแฮงโพด ກິນແຕ່ນ້ຳຕານ.
ເປັນໄປໄດ້ກໍຄລຳເອົາແຫຼະ.
ໄປ
ຢູ່ເຮືອນຍັງຊື້ກິນເດ້.
ນ້ຳຫວານແມ່ລ້ຽງມາກິນກັບເຂົ້າຊື່
ອົດບໍ່ໄດ້. ເຮົາວ່າບັດປັ່ນທ້ອງຊິເປັນຂີ້ລີບຫຸຍເບິດຄັບ.
ໄດ້ຢູ່ດອກວ່າຕ້າເອີຍ.
ຮະ 40 ປໍ
ແມ່ທຸກເລັກຄ່ະ ໄດ້ 70 ປາຍ 74.
ໜ້າວ່າແລ້ວເດ້.
ອັນນັ້ນເຊົ້ານະວ່າສາມໄຮ່ແລ້ວນະ.
ເອີ
ເຂົ້າລາວກໍເປັນໃຫຍ່ແບບນີ້
ແລ້ວບໍ່ຄິດວ່າຄົນມັນງາມເປັນໝາກກວ່າໄດ້.
ບໍ່
ເປັນໝາກກວ່າ.
ເອີ ນັ້ນ ຢ່າ ຢ່າ ວ່າຢູ່ ຢ່າ.
ມັນກໍເຊື່ອສະບາຍແບບນີ້ ນີ້ ຫຍ້າມັນຈະຊ່ຳກັນເດ້ ນັ້ນມັນມີຄຸ້ມໄມ້ຫຍ້າບໍ່ກັນ.
ຍັງວ່າຢູ່ ໂອ້ຍ ເອົາສູດໝໍທຸຍກ່ອນ ປີໜ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຫັນໝໍສີດຫຍ້າ. ເອີ ມັນພາຍບັງສີດຕະຫຼອດແທ້ໝໍນີ້ວ່າ. ບັດເຂົ້າລາວເປັນໝາກແລ້ວເປັນປຽງຢູ່.
ວ່າໄດ້ 10 ສອບຍັງດີ
ໄດ້ 10 ສອບຍັງດີຢູ່ໄດ໋ ວ່າຊິເອົາຈັກຊິຂາຍຈັກຊິກິນ ເພິ່ນເວົ້ານັ້ນ. ນີ້ວ່າ 10 ສອບ.
ສະຫຼຸບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 ທັງຜູ້ເຈົ້າເນາະ. ໄປແລ້ວຢູ່ຈັກແສນນີ້ເນາະ.
ເອົານີ້ແຫຼະ
ບໍ່ແລ້ວກໍຮອດກົກດູໄຂ່ເດ້ເນາະ.
ເອີ
ຊ່ຳຄືມັນຢືນສຳລາບນັ້ນ ໄດ້ລົງຮອດໄຮ່ກົກຄືພໍ. ເອີ ຢ່າດອກ ຈັກໜ້ອຍທ່ວງທ່ຽງໆ ໄດ້ກິນເຂົ້າມັນກໍໄວດອກ. ຊ່ວງນີ້ໃກ້ຊິເບິດພະລັງແລ້ວເດ້.
ຕາຍ
ໂອ້ ຊ່ຳກ່ຽວສອງຄົນນະ ໄດ້ຮອດບໍ່ມື້ 10 ພອນ ແຕ່ວ່າຊ່ຳນີ້ບໍ່ມາຈັກ
ກັບຫຼານໄຜ່ ອັນປະສຸກ ຫຼານຊາວລາວກໍຍັງມາພີ້.
ເອີ
ຫາໄດ້ບໍ່ໄດ້ຈັກຄົນ ເຫັນບໍ່ ລາວກໍຊິຈ້າງມ່ວນປະສຸກ.
ເອີ
ຄົນເພິ່ນນະ 10 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ອັນເອື້ອຍເພິ່ນກໍແຮງເວົ້າຊາວບ້ານ ເວົ້າມີເຖົ້ານັ້ນເວົ້າເມືອ ບ່າວຕ້ານັ້ນຈ້າງວັນ 200,000
ຂອງບັກຕ້າ
ອັນແມ່ເຖົ້າສຸກນັ້ນ 150,000 ກໍບໍ່ມີຜູ້ມາກ່ຽວ ເອົາ ບ່າວຕ້າຈ້າງ 140,000 ຕົວະ.
ເອີ
ເອົາໄປຕົວະ ຕົວະ ແມ່ບັກບອຍເວົ້າກີ້ນີ້.
<laughs> ເອີ ສາວສຸທາເພິ່ນກໍແຊັດຖາມຢູ່ ເພິ່ນນະ 130,000 130,000 ໃຫ້ກິນແຕ່ນ້ຳ ວ່າດອກວ່າ.
<laughs>
ເອີ
ເອົ້າ ບໍ່ມີເວລາເຮັດໃຫ້ກິນ ໄດ້ໄປຫາຊື້ຂອງມາຂາຍຢູ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເວລາກໍຊື້ຂອງກິນສຸກມາແລ້ວໄປໃດ.
ເອົ້າ ກໍຊື້ແນວມາຂາຍຢູ່
ເນາະ ຊື້ໄປ
ພວກຢູ່
ຫາຂາຍພວກກາແຟເຂົາໄປຢູ່ເດ້.
ເອີ
ເອົ້າ ກໍລົດພ່ວງກໍສົ່ງເອົາແລ່ນເອົາມາໃຫ້ ແລ້ວກໍໄດ້ ລົດພ່ວງໄປຊື້ລົດແນວມາຂາຍ ເປັນລົດພ່ວງຢູ່.
ມັນມາເຂົ້າສາມໂຕພຸ້ນ.
ບໍ່ນະ ໃຊ້ແກັສຢູ່.
ເອົາເປັນແກັສກໍທັງເປີດອອກໄດ້ ມັນກໍຫິວແລ່ນເປີດໄດ້ນະ.
ຮະ ເນາະ ຖ້າວ່າໝາກິນນີ້ຮຽບຮ້ອຍໂລດ ເຮົາມື້ນີ້ນະ ຜິດກັນອີກລອບອີ່ຫຼີ. ຈັກຊິໄປຫາເປັດຫາໄກ່ໄວ້ໃສ ຈັ່ງຊິທັນ. ກ່ຽວຈໍ້ໆກັນ ຈັ່ງມ່ວນໄດ້ສອນພືດນຳເດ້. ໄດ້ ຜູ້ໃດບໍ່ທັນນັ່ງ ນັ່ງບໍ່ໄດ້ ນີ້ຫາງມາເນາະ. ປ້າ ນີ້ນະ ມັນເຫ່ຍຢູ່ນີ້ພ້ອມ. ໃຜ?
ກິນຄົນດຽວເພິ່ນວ່າ.
ເອີ
ໄດ້ຍັງຢູ່ເດ້ພໍ່ ปี้ຍັງອັນໜຶ່ງນີ້ນະ. ຢ່າໂດດເຂົ້າປັນກັນ. ບໍ່ກິນບໍ່ຢາກ ເປັນຊິກິນນ້ຳຂຽວ. ເຜືອກໄດ້ບໍ່ ເຮົາຊິບໍ່ກິນ ໃສ່ເຜືອກ ບໍ່ໄດ້ກິນເຜືອກແຕ່
ເມື່ອໄຫເຂົາເບິດມັນມາກິນພີ້.
ກີ້ວ່າຊິຊື້ເຄັກ ບັດຮ້ານເຄັກບໍ່ເປີດ. ກ່ຽວເຂົ້າ ກ່ຽວເຂົ້າກໍຊິກິນເຄັກບາດນີ້ວ່າ. ນັ້ນແຫຼະແຕ່ວ່າ
ຍາຍບໍ່ຫວານຂຶ້ນເຄັກ.
ມີຢູ່ຄົນຊິຊັອກນຳນີ້. ໄຄແນ່ ແຕ່ວ່າມັນລົມເນາະມື້ນີ້ເນາະ ລົມເຢັນໆ ແຕ່ວ່າຊ່ວງ
ແຕ່ວ່າມັນລົມຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ມັນບໍ່ລົມກໍບໍ່ ແຕ່ຝົນຕົກລົງມານີ້ກໍຍັງໄຄ.
ແຕ່ວ່າເບິ່ງນັ້ນ ຊ່ວງ 12 ໂມງມີຝົນໄດ໋ 12 ໂມງຫາບ່າຍໂມງນະ. ຈັກແລ້ວ ແຕ່ວ່າບາງທີມັນປ່ຽນໃໝ່ເດ້ ຊະໄປເລີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ກັບມັນໜັກຫຍ້ານຳແດ່ ຫຍ້າພາມັນອຽງ ມັນກໍເລີຍອຽງໄປນຳກັນ.
ແມ່ນຢູ່ຫຍ້າເດ້.
ເອົ້າ ຫຍ້າພາມັນນອນນີ້. ເອີ
ມັນກ່ຽວຍາກຂອງມຶງນະ ຂອງໂຕບັດເບິດແບບ
ຂອງຍາຍໄປລົມ
ສະບາຍເລີຍ. ເຮົາກ່ຽວ
ຂອງຍາຍກໍເຂົ້າອັນນັ້ນວ່າເຂົ້າຄືເຂົ້າລອຍນີ້.
ຫຍ້າກໍບໍ່ໄດ້ຊ່ຳກັນ ບັດມັນບຸນໄມ້ບຸນຫຍັງໄປທີ່ນີ້.
ກ່ຽວຍາກເລີຍ ຈັ່ງວ່າຢາກໄດ້ຫຼາຍຄົນນະ.
ເຮົາຂີ່ເຮົາໄປໄດ້ແມ່ຜູ້ດຽວໜຶ່ງຄົນ ເອົາໄດ້ກໍຕາວ່າບໍ່ເອົາ ບໍ່ໄປທີ່ໄດ້.
ໄລ່ເບິ່ງເງິນແລ້ວ ແທບຊິບໍ່ພໍ. <laughs> ເມຍຊິໄດ້ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ບໍ່ວະ? ຊິບໍ່ມີເງິນຊື້ເຄື່ອງໄດ້ໜ້ອຍຫາວ່າ.
ແລ້ວມື້ອື່ນວັນເສົາ ບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວ ເຫຼືອໄປລົງແລ້ວ.
ບໍ່ ບໍ່.
ຕົ້ນທຶນມັນຢູ່ຫັ້ນເນາະ ເອົາທຶນໄປ.
<laughs> ຂໍຂອດລອດເລັມໃສ່ບໍ່ຢູ່ ອາໄສບັດເພິ່ນເປັນມິດນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ອັນເອົາຂຶ້ນຕາຊິງຕາຊັງ.
ຂຶ້ນຊິງເບິດບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ແລ ຈົ່ງໄວ້ກິນນຳຢູ່ຈັກ 20 30.
ເຂົ້ານີ້ມັນອ່ອນຢູ່ບໍ່?
ຈັ່ງຫວະ
ໝາກແດງນະ
ຄັກໆໆຢູ່ບໍ່? ແລ້ວປີໜ້ານີ້ຊິເອົາແນວນຳໝູທຸຍຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ຂອງລາວເນາະ.
ໄວ້ກິນ 10 ສອບອະ ຂາຍ
ງ່າຍເຂົ້າງ່າຍແລ້ວສູ
ຂອງເຕັງ 1011 ບໍ່ຍັງຄັກແລ້ວ.
ຮະ?
ງ່າຍເຂົ້ານັ້ນເນາະ.
ການເຫັນບໍ່ ເມຍແຕ່ຕູ້ເຢັນຍັງຄໍເລີຍເດ້ ແຕ່ບິນຄໍທາງໜຶ່ງ ວ່າຄໍສອງທາງ.
ແຕ່ວ່າໃສ່ນ້ຳກັບ
ເມື່ອຕອນແລງສອບໜຶ່ງເນາະ.
ເອີ ມື້ແລງ ຍາມແລງວ່າສອບໜຶ່ງ
ສອບໜຶ່ງ ສອບຕິດຈິງເອົາ ບໍ່ໃຫ້ໃຜແພ້ປຽກໃຜແລ້ວດອງເດີວ່າ.
ລຸ້ນເບິ່ງ ຂາວແດງກັບຂາວຂາວຊະມາ ແຕ່ລົດປັ່ນໃຜຊິເຂົ້າມາໄດ້ບັດ.
ແຕ່ວ່າເຂົ້ານີ້ມັນໜ້າກວນ ມັນກວນ
ໄປ ຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ອນ. ເວົ້າຫຼາຍຍືດຍາວໜ້ອຍ ຊິບໍ່ແລ້ວເທື່ອໄດ້ເດເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີເນາະ.